The Destination.
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ The Destination ประทับใจที่ปลายทาง รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปสัมผัสกับจุดประทับใจทั่วเมืองไทยของเหล่าคนดังจากหลากหลายวงการค่ะ พบกันเป็นประจำนะคะ ทางสถานีข่าว ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ที เอ็น เอ็น ยี่สิบสี่ ค่ะ วันนี้นะคะนุ้ยยังคงรับหน้าที่เป็นไกด์พาคุณผู้ชมไปสัมผัสจุดประทับใจกันอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้ค่ะ Guest Destination ของเรานะคะ เป็นสองสาวสวยดูโอนักร้องเสียงดีมากๆเลยนะคะ จากเวที The Star ค่ะนุ้ยกำลังพูดถึงพี่นิวและพี่จิ๋วนั่นเองค่ะ ว่าแต่สองสาวเสียงดีเขาจะแนะนำให้เราไปท่องเที่ยวที่ไหนนั้น ไปฟังกันเลยค่ะ
ศิลปินดูโอสาวสวย นิวจิ๋วจากเวทีเดอะสตาร์ค้นฟ้าคว้าดาว ด้วยความน่ารักบวกกับพลังเสียงที่ทรงพลัง จึงทำให้ทั้งคู่มีผลงานให้แฟนคลับอย่างเราๆติดตามกันมาอย่างต่อเนื่องค่ะ แต่งานชุกแบบนี้เวลาไปพักผ่อนชอบไปแบบไหนคะ
เวลาเหนื่อยมากๆเนี่ยเราถ้ามีเวลาแค่วันสองวันเนี่ยเราก็จะ
ค่ะ
plan กันเลยว่าอยากจะไปเที่ยวไปพักผ่อนไปทิ้งตัว
ใช่
แบบว่าไกลจากความวุ่นวายสักนิดนึงนะคะก็เลือกจะไปเที่ยวที่หัวหินค่ะ
อืม ใช่
เวลาขับรถไปทางหัวหินนะคะ ก็จะมีความงามของธรรมชาติทั้งสองฝั่งเลยค่ะ นิวก็จะเป็นคนที่ชอบขับรถ เวลาขับรถภายภายในเวลาสองชั่วโมงถึงหัวหินเนี่ยก็จะผ่อนคลายตามระยะทางไปด้วยนะคะ
คนนี้ขับนะคะ ส่วนจิ๋วก็จะเน้นออกแนวอาหารการกินนะคะ <chuckles> เพราะว่าที่หัวหินอาหารเยอะมาก แล้วมีทั้งเค้ก
ค่ะ
มีทั้งแบบว่าตลาดตอนกลาง่คืนให้เราเดินนะคะ
ใช
ถ้าใครที่แบบว่ารู้สึกว่าอยากจะใช้ชีวิตทั้งกลางวันได้พักผ่อน
ค่ะ
กลางคืนได้ทานอาหารอร่อยๆ ก็ที่หัวหินค่ะ
นิวกับจิ๋วประทับใจสถานที่ท่องเที่ยวที่หัวหินแล้วก็โรงแรมที่นั่นหนึ่งเดียวเลยนะคะ ที่เราแบบประทับใจมาก
อืม ใจมาก ชื่อโรงแรมยาย่านะคะ จะบอกว่าเป็นสถานที่ที่เราไปครั้งเดียวแล้วเรารู้สึก โอ้โฮ ติดอกติดใจอยากจะไปอีก
ใช่แล้วค่ะ
คือจะเป็นห้องที่ส่วนตัวนะคะ แล้วชั้นสองเนี่ยก็จะมีสระว่ายน้ำของเราและจะมีห้องที่ให้เราพักผ่อนได้คุยสบายๆ
ค่ะ
มองวิวทะเลเห็นด้วยอย่างงี้อืม
ใช่ค่ะ ก็มีสระว่ายน้ำของตัวเองด้วยนะคะ แล้วก็มีสระว่ายน้ำส่วนกลางที่ใหญ่มากๆเลยแล้วก็เดินลงทะเลเล่นน้ำทะเลได้อย่างสบายใจด้วยค่ะ
อืม ใช่ ใช่ค่ะ
ร้านอาหารที่ประทับใจนะคะของเราสองคนก็คือร้านอาหาร
น้องเมย์ค่ะ
ใช่แล้วค่ะอาหารรสจัด อร่อยแต่บอกให้
เป็นร้านที่แบบว่าธรรมดาธรรมดาแต่ว่าส้มตำอร่อยมากค่ะอืม
ใช่ใช่ อร่อยมากค่ะแล้วก็อยู่ตรงข้ามกับโรงเรียนหัวหินนะคะหาไม่ยากเลยค่ะ เวลาเราไปเที่ยวทะเลเนี่ยก็แน่นอนน้ำทะเลแสงแดดเป็นของคู่กันก็จะทำใจว่าคงจะต้องดำกันนิดนึงคล้ำๆเพื่อว่าจะได้แบบถึงทะเลอะค่ะ
ค่ะ ใช่ อาใช่ค่ะก็จริงๆเราก็ทากันแดดนิดหน่อยแต่ว่าเราก็รู้อยู่แล้วว่าดำแน่นอนแล้วผมแห้งแน่นอนแต่ว่าก็ไม่บ่อยไม่เป็นไรค่ะ
ใช่ ค่ะ
และตอนนี้นะคะนุ้ยก็พาคุณผู้ชมมาอยู่ที่ริมชายหาดที่ทอดยาวกว่า ห้า กิโลเมตร ที่หัวหินกันแล้วนะคะ มาที่นี่เนี่ยรับรองว่ามีกิจกรรมให้เลือกทำหลายอย่างตามความชอบเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการเดินเล่นชิลๆสบายๆริมหาดแบบนี้ หรือว่าจะขี่ม้าก็ได้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครชื่นชอบ แต่ว่าถ้าเกิดว่าคิดไม่ออกว่าจะทำกิจกรรมอะไร อาจจะนอนพักสบายๆก็ได้นะคะ ฟังเสียงคลื่น แล้วก็นอนดูวิวชายหาดก็ได้เช่นเดียวกันค่ะนุ้ยขอเลือกอย่างแรกนะคะ ในการเดินชิลๆริมหาดก่อนค่ะ บรรยากาศที่หัวหินนี้นะคะ ถือว่าเป็นเอกลักษณ์แล้วก็ไม่เหมือนที่อื่นเลยละค่ะ นอกจากความผสมผสานกันนะคะ ระหว่างความเก่า ความเก๋า แล้วก็ความใหม่ของหัวหินแล้วเนี่ยทำให้ที่นี่นะคะ มีเสน่ห์มีสีสัน แล้วก็สามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวได้อย่างมากเลยละค่ะ ถ้าพูดถึงหัวหินแล้วเนี่ยจะบอกว่าใครไม่เคยมานี่คงหาได้ยากมากเลยนะคะ และใครที่เคยมาแล้วก็เชื่อว่าคงจะได้ย้อนกลับมาเที่ยวครั้งแล้วครั้งเล่าแน่นอนนะคะว่าบรรยากาศดีๆแบบนี้เอกลักษณ์ที่หาไม่ได้ที่อื่น หัวหินเขามีแน่นอนค่ะ และอย่างรายการ The Destination เองนะคะ ก็พาคุณผู้ชมมาสัมผัสความประทับใจที่นี่กันหลายครั้งแล้วด้วยนะคะ นี่เป็นเครื่องยืนยันได้ค่ะว่าหัวหินยังมีเสน่ห์ไม่เสื่อมคลายค่ะ
Green and just slow down, everyone, you're moving too fast. Frames can
เดินชมบรรยากาศที่สวยงามของหัวหินกันจนอิ่มตาแล้วนะคะ ว่าแต่ตอนนี้เนี่ยเราน่าจะมาหาอะไรใส่ท้องกันบ้างให้อิ่มท้องกันนะคะ นึกขึ้นมาได้ค่ะว่าพี่นิวพี่จือบอกไว้ว่าถ้ามาหัวหินแล้วนะคะ ให้ไปทานร้านอาหารร้านหนึ่งซึ่งเป็นร้านโปรดของทั้งคู่เลยนะคะ ว่าแต่ร้านนี้เนี่ยจะมีความน่าประทับใจอะไรยังไง เราตามไปชิมกันเลยดีกว่านะคะ ไป ค่ะ
Catch you when you're moving like that, moving too.
คุณเคยสัมผัสความประทับใจแบบนี้ไหม
พบกับ The Destination เวลาใหม่ทุกวันเสาร์ สิบนาฬิกา มาร่วมสัมผัสความประทับใจไปกับเกสคนดังเหล่านี้
อย่าลืมแพ็คกระเป๋าแล้วมานั่งหน้าจอกัน แล้วคุณล่ะประทับใจที่ไหน
The destination.
ร่วมบอกเล่าสถานที่ท่องเที่ยวประทับใจในสไตล์ที่เป็นคุณผ่านทางรายการ The Destination คุณชอบเที่ยวที่ไหน คุณชอบเที่ยวที่นี่เพราะอะไร ส่งความประทับใจที่ปลายทางกันมาได้ ที่ตู้ปนห้าสิบห้า ปนฝงามวงวาน นนทบุรี หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง หรือทาง Facebook The Destination Fanpage เรื่องราวใดโดนใจ หรือได้รับการคัดเลือกออกอากาศ จะได้รับของที่ระลึก หรือร่วมเดินทางตามรอยประทับใจไปด้วยกัน เดินเล่นชิวๆรับลมที่ชายหาดหัวหินจนท้องเริ่มหิว น้องนุ้ยก็พาเราไปชิมอาหารอร่อยตามคำแนะนำของนิวจิ๋วกันที่ร้านน้องเมย์ค่ะ
และตอนนี้นะคะนุ้ยก็พาคุณผู้ชมมาถึงหน้าร้านอาหารที่พี่นิวและพี่จิ๋วประทับใจกันแล้วค่ะ นั่นก็คือร้านน้องเมย์ค่ะ การเดินทางมาที่นี่นะคะไม่ยากเลยค่ะ เพราะว่าร้านน้องเมย์เนี่ยตั้งอยู่ตรงข้ามกับโรงเรียนหัวหิน ถ้าใครมาไม่ถูกนะคะ สามารถถามจากผู้คนชาวบ้านแถวนี้ได้เลยค่ะ ก็รับรองว่าทุกคนรู้จักและบอกทางมาได้อย่างแน่นอนนะคะ เอาเป็นว่าตอนนี้มาอยู่หน้าร้านแล้วท้องก็ร้องมากยิ่งขึ้นค่ะ อยากจะทานอาหารอร่อยๆแล้วล่ะค่ะ งั้นเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในนะคะ แล้วไปลองชิมเมนูที่พี่นิวพี่จิ๋วแนะนำกันเลยค่ะ ตามมาค่ะ สวัสดีค่ะพี่ต้
สวัสดีค่ะ
อม คุณผู้ชมค่ะและตอนนี้นะคะนุ้ยยืนอยู่กับพี่ต้อมค่ะ ซึ่งเป็นลูกสาวของเจ้าของร้านหรือว่าคุณแม่ที่เป็นผู้ก่อตั้งร้านน้องเมย์มานะคะ ถามกันเลยค่ะว่าร้านนี้เปิดมานานกี่ปีแล้วคะพี่ต้อม
ประมาณ สิบแปดสิบเก้า ปีแล้วค่ะ
โอ้ยาวนานมากแปลว่าอาหารต้องอร่อยเด็ดแน่นอนนะคะ
นานแล้ว
ถึงอยู่ยาวนานขนาดนี้ แล้วชื่อน้องเมย์นี่มีที่มายังไงคะ
เป็นชื่อของ เอ่อ เป็นลูกของพี่ชายค่ะ ซึ่งเริ่มต้นจากร้านเนี้ย พี่ชายเป็นคนก่อตั้งขึ้นมาก่อนเริ่มแล้วพอไป
ค่ะ อืม
ๆ มาพี่ชายก็ให้คุณแม่ทำต่อ คุณแม่เห็นว่าเป็นชื่อหลานสาวก็เลยไม่ได้เปลี่ยนชื่อค่ะ
ค่ะ ก็เรียกน้องเมย์กันเรียกง่ายด้วยติดปากมาจนตอนนี้น้องเมย์โตแล้วนะคะว่าอย่างนั้นเลย
เรียกง่ายๆก็กลายแล้วค่ะตัวเองเป็นชื่อน้องเมย์ไปแล้ว
ค่ะวันนี้นะคะนุ้ยมาที่ร้านน้องเมย์เนี่ยเพราะว่ามาตามรอยของพี่นิวพี่จิ๋วเดอะสตาร์ค่ะนักร้องดูโอสองสาวสวยแนะนำมาว่าถ้ามาหัวหินต้องมาทานที่ร้านน้องเมย์เพราะว่าอาหารอร่อยมากและที่พี่นิวพี่จิ๋วแนะนำเป็นพิเศษนะคะก็คือส้มตำปูม้าค่ะกับทะเลผัดแห้งสองเมนูนี้คือบอกพลาดไม่ได้ต้องมาทานเลยวันนี้ก็เลยตามรอยมาเลยแล้วก็เดี๋ยวจะมาขอลองชิมนะคะแต่ว่ามาแบบ The Destination ไม่ได้มาชิมอย่างเดียวเราจะขอบุกเข้าไปในครัวด้วยค่ะไปดูเคล็ดลับว่าทำยังไงอาหารถึงน่าทานแล้วก็อร่อยได้ขนาดนี้นะคะเดี๋ยววันนี้ขอพี่ต้อมเข้าไปบุกด้านในเลยด้วยนะคะ
เชิญค่ะ เชิญค่ะ
ตามมาเลยค่ะ สังเกตเห็นด้านหน้ามีรูปของสมเด็จพระเทพนะคะ
ค่ะ
มาเสด็จมาทานอาหารที่นี่ด้วย
เสด็จมา เป็นส่วนพระองค์ค่ะ
ค่ะ ก็นานหรือยังคะอันนี้
ตั้งอ่าประมาณตั้งแต่ปีห้าหนึ่งอันนี้เป็นลาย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 พระหัตถ์ที่ของของอ่าท่านทรง
อื ม นี่คือเมนูที่ท่าน
ใช่ที่ท่านทรงพระหัตถ์เขียนเองสั่งเองเลย
โอ้โหเราก็ใส่กรอบเลยนะคะ แล้วก็ถือว่า
ใช่ เป็นบุญ
เป็นใช่ค่ะ แล้วก็ติดอยู่ด้านหน้าครัวเลย อาหารเนี่ยเตรียมก่อนที่จะออกมาเป็นอาหารหนึ่งจานให้เราได้ทานกัน จะมีขั้นตอนยังไงบ้าง เดี๋ยววันนี้ขอเป็นลูกมือพี่ต้อมเลยนะคะ
เชิญค่ะ
ไปค่ะ
เห็นฝีมือหั่นสับผัดทอดตามคำแนะนำของพี่ต้อมแล้วท่าทางพอใช้ได้ไหมคะ ยังไงคุณผู้ชมก็ช่วยกันลุ้นหน่อยนะคะว่ารสชาติฝีมือของน้องนุ้ยจะเป็นอย่างไร
ก็เราสองคนชอบทานอาหารรสจัดนะคะ ก็ต้องยกเมนูนี้ให้เลยนะคะ ส้มตำปูม้าค่ะ
เมนูนี้นะคะต้องบอกว่าพิเศษตรงที่แขกของเรา Guest Destination ของเราคือพี่นิวพี่จิ๋วแนะนำมาค่ะว่าเขาชอบมากประทับใจกับเมนูส้มตำปูม้าเป็นพิเศษ เพราะฉะนั้นถ้ามาแล้วไม่ได้ทำเมนูนี้ก็คงไม่ได้นะคะ วันนี้เดี๋ยวมาขอพี่ต้อมลองทำเมนูนี้อีกเมนูหนึ่งละกัน
มีแม่ครัวต้นตำรับสอนใกล้ชิดแบบนี้น้องนุ้ยสู้ตายค่ะ
เอาละค่ะคุณผู้ชมหลังจากเข้าไปบุกในครัวนะคะกับพี่ต้อมมาแล้วค่ะ ตอนนี้ถึงช่วงเวลาที่สำคัญมากที่สุดแล้วค่ะพี่ต้อม นั่นก็คือช่วงเวลาชิมค่ะ จานแรกที่นุ้ยทำเลยค่ะพี่ต้อม เขียวหวานผัดแห้ง
ใช่
นะคะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูเด็ดเหมือนกันพี่ต้อมแนะนำแล้วก็บอกว่าให้ลองทำก่อน
ใช่
ถัดมาอันนี้อะไรนะคะ
เนื้อปูผัดต้นหอมค่ะ
เนื้อปูผัดต้นหอมสำหรับคนที่ไม่ทานเผ็ดทานได้แน่นอนเมนูนี้
ใช่
อันนี้ค่ะ
ส้มตำปูม้าค่ะ
ส้มตำปูม้า อันนี้พี่นิวพี่จิ๋วแนะนำมานะคะ เมนูเด็ดที่ห้ามพลาด มาด้านนี้บ้างดีกว่านะคะ อันนี้อะไรคะ
แกงป่าปลาทรายค่ะ
แกงป่าปลาทรายปิดท้ายกันที่อันนี้เลยค่ะ
ใช่
อันนี้คืออะไรคะ
เรียกว่าปลาทูต้มเกลือค่ะ
ปลาทูต้มเกลือนี่คุณผู้ชมดูปลาทูตัวใหญ่นะคะ เอาล่ะ งั้นตอนนี้ขออนุญาตพี่ต้อมเริ่มชิมเลยแล้วกันนะคะ แต่ละอย่างเลย
ได้เวลาลองชิมฝีมือตัวเองแล้วค่ะน้องนุ้ย รสชาติจะเป็นยังไงนะ
เอาละค่ะ หลังจากที่ชิมไปแล้วครบทุกเมนูนะคะ ต้องบอกว่าชอบทุกอย่างเลย อร่อยมาก รสชาติเข้มข้นนะคะ แล้วก็มีเมนูสำหรับคนที่ไม่ทานเผ็ดได้ด้วยค่ะ เอาล่ะ วันนี้นะคะ นุ้ยต้องขอขอบคุณพี่ต้อมมากเลยนะคะ ที่อุตส่าห์พานุ้ยเนี่ยมาชิมอาหารอร่อยๆนะคะ แล้วก็ให้บุกเข้าไปในครัวด้วย ไปทำเมนูหลายอย่างมากมายค่ะ แล้วก็มาทานกันณตอนนี้นะคะ ก็ขอบคุณพี่ต้อมมากเลยค่ะ วันนี้อร่อยแล้วก็สนุกด้วยนะคะ ได้ลงมือทำอาหารด้วย ขอบคุณนะคะ วันนี้ค่ะนุ้ยก็มีเสื้อนะคะ ประจำรายการของเรามอบให้กับพี่ต้อมเป็นที่ระลึกด้วยค่ะ คุณผู้ชมค่ะทานอาหารอร่อยๆจนอิ่มเต็มท้องไปหมดเลยละค่ะ ตอนนี้นะคะได้เวลาที่เราจะมาหาที่พักสำหรับคืนนี้กันแล้ว ซึ่งพี่นิวพี่จิ๋วค่ะเขาก็แนะนำไว้ที่หนึ่งนะคะ ซึ่งทั้งสองคนประทับใจเป็นอย่างมาก จะเป็นที่ไหนนั้นเราออกเดินทางไปพร้อมกันไปที่นั่นกันเลยค่ะ ไปเลย
ท้องอิ่มแล้วก็ออกเดินทางไปจุดประทับใจของนิวจิ๋วกันต่อที่โรงแรมยาย่ารีสอร์ทค่ะ เราตามน้องนุ้ยไปกันเลยค่ะ
และตอนนี้นะคะก็มาถึงแล้วค่ะ ที่พักที่พี่นิวพี่จิ๋วแนะนำกันแล้วนะคะ ที่นี่คือโรงแรมยาย่าหัวหินค่ะ เอาเป็นว่าตอนนี้ยืนอยู่หน้าโรงแรมแล้วนะคะ บรรยากาศร่มรื่น แล้วก็มีน้ำอยู่ด้านหน้าด้วยล่ะค่ะ บรรยากาศข้างในเนี่ยจะสวยงามขนาดไหน เดี๋ยวตามนุ้ยเข้าไปเลยค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมและตอนนี้นะคะนุ้ยอยู่กับคุณแผนโรจนกรค่ะ กรรมการผู้บริหารของโรงแรมหัวหินนะคะยาย่าหัวหินนั่นเองค่ะ สวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะคะ
สวัสดีครับ
ขอเรียกสั้นๆว่าพี่แผนละกันนะคะ
ได้ครับ
ก่อนอื่นเลยคือก่อนที่จะให้พี่แผนเนี่ยช่วยพาพวกเราเดินชมบรรยากาศสวยๆของโรงแรมเนี่ยต้องถามกันเลยว่าที่มาของโรงแรมยาย่าหัวหินเนี่ยมีที่มาอย่างไงคะ
ก็คือว่าจริงๆแล้วที่เนี้ยเป็นที่ของคุณยายของผม
ค่ะ
ซึ่งอ่าท่านก็ซื้อมาตั้งแต่ตั้งนานแล้ว แล้วทีนี้เนี่ยคุณแม่เนี่ยอ่ามีความฝันอยากทำโรงแรมให้หลานๆ
อื ม ค่ะ
ทีนี้ก็เลยอ่าพ่อเป็นสถาปนิกเผอิญเป็นสถาปนิกด้วยก็เลยร่วมมือกันแล้วก็ออกแบบแล้วก็สร้างเองที่มาของชื่อยาย่าเนี่ยก็คืออ่าทางด้านอ่าผมเนี่ยจะเรียกคุณยายว่าคุณยาย
ค่ะ
ทีนี้หลานๆคนอื่นก็จะเรียกว่าคุณย่า
ค่ะ
ก็เลยเอาชื่อสองอันมารวมกันก็ได้ชื่อว่าเป็นใหญ่โรงแรมยาย่า
อืม ถ้าถามถึงการตกแต่งนะคะเพราะว่าที่นี่เดินเข้ามาแล้วต้องบอกเลยว่าไม่เหมือนที่อื่น
ก็คือว่าอ่าเราอยากจะให้เป็นโรงแรมที่แบบว่ามาพักแล้วสบายแล้วก็เป็นอะไรที่ง่ายๆนะครับ
ค่ะ
ทีนี้หัวหินเนี่ยมันเป็นอะไรที่เป็นลมเพราะฉะนั้นในการเข้ามาเนี่ย เราได้รับลมตั้งแต่แรกเลยเพราะฉะนั้นเป็นห้องโถงกว้างๆเพื่อจะให้ได้รับลมเต็มที่ครับ
อืม ค่ะ เน้นบรรยากาศแบบเปิดโล่งนะคะมาเดินเข้าตรงโถงมาตรงนี้ก็รู้สึกว่ากว้างขวางแล้วก็สบายแล้วรับลมเต็มที่จริงๆมาดูด้านซ้ายค่ะคุณผู้ชมเมื่อกี้สังเกตเห็นว่ามีเหมือนห้องสมุดด้วย
ครับ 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 <chuckles> จริง
ตรงนี้คือเรามีแนวคิดยังไงคะถึงเอาห้องสมุดมาไว้ในโรงแรมด้วย
คือจริงๆแล้วเนี่ยเราเนี่ยไม่อยากจะให้ความรู้สึกเวลาแขกเข้ามาเนี่ยเหมือนกับไปที่ล็อบบี้โรงแรมอื่นอยากจะให้มันเป็นความรู้สึกที่มันเป็นเป็นเหมือนไปไปบ้านอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วทีนี้เราก็เลยอยากจะทำอะไรบางอย่างกับห้องให้มันดูแปลกตาก็เลยเราก็เลยทำให้เป็นห้องสมุด
อืม ค่ะก็เหมือนอยู่บ้าน
ใช่ครับ
ได้นอนอ่านหนังสือด้วยริมทะเลอะไรแบบนี้นะคะงั้นเดี๋ยวเข้าไปชมข้างในนิดนึงดีกว่านะคะว่าห้องสมุดที่นี่จะน่ารักขนาดไหนค่ะไปค่ะ
ครับ <chuckles>
คุณเคยสัมผัสความประทับใจแบบนี้ไหม
พบกับ The Destination เวลาใหม่ทุกวันเสาร์ สิบนาฬิกา มาร่วมสัมผัสความประทับใจไปกับเกสคนดังเหล่านี้
อย่าลืมแพ็คกระเป๋าแล้วมานั่งหน้าจอกัน แล้วคุณล่ะประทับใจที่ไหน
The Destination.
ร่วมบอกเล่าสถานที่ท่องเที่ยวประทับใจในสไตล์ที่เป็นคุณผ่านทางรายการ The Destination คุณชอบเที่ยวที่ไหน คุณชอบเที่ยวที่นี่เพราะอะไร ส่งความประทับใจที่ปลายทางกันมาได้ ที่ตู้ปนห้าสิบห้า ปนฟงามวงวาน นนทบุรี หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง หรือทาง Facebook The Destination Fanpage เรื่องราวใดโดนใจ หรือได้รับการคัดเลือกออกอากาศ จะได้รับของที่ระลึก หรือร่วมเดินทางตามรอยประทับใจไปด้วยกัน
มองไปตรงหน้านี้ตอนนี้นะคะ หนังสือเพียบเลยค่ะ แล้วก็ไม่ใช่หนังสือภาษาไทยด้วยอยากให้พี่แผนแนะนำสักนิดนึงค่ะว่าเวลาเราจัดวางเนี่ยนี่คือเราแบ่งแยกยังไงบ้างหรือเปล่าคะ
ครับ อ๋อไม่มีเลยครับก็คือว่าจริงๆแล้วเนี่ยก็เป็นหนังสือที่เราก็เก็บสะสมบางทีแขกบางท่านเนี่ยมาถึงก็บางทีเขาอ่านหนังสือเสร็จเขาก็มาให้โรงแรมนะครับถึงได้มีหนังสือบางบางเล่มก็จะเป็นภาษาที่บางทีเราก็อ่านไม่ออก <laughs> ใช่ครับ
อืม ค่ะ <laughs> ก็แบ่งปันกันนะคะสำหรับแขกที่มาพักด้วยเพราะฉะนั้นมันก็จะเยอะขึ้นเรื่อยๆ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่
โอ้โหก็ถือว่าได้แลกเปลี่ยนกัน
ครับ
Slow down, everyone, you're moving too fast. Frames can't get you in your
และตอนนี้ค่ะนุ้ยก็เลือกหนังสือได้เรียบร้อยแล้วนะคะ จากที่ศาลารมแห่งนี้ค่ะ เดี๋ยวยืมพี่แผนไปอ่านต่อแล้วกันนะคะเพราะว่าเมื่อกี้อ่านไปนิดเดียวเองค่ะ
ได้ครับ
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยอยากให้พี่แผนพาชมห้องพักที่นี่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปชมส่วนไหนกันก่อนดีคะ
เดี๋ยวจะพาชมสองที่นะครับที่แรกที่พาไปเนี่ยเอ่อเป็นห้อง Deluxe Sea Terrace
ค่ะ
แล้วห้องที่สองเนี่ยเดี๋ยวจะเป็นห้องศาสลาซึ่งจะเป็นตัวพูลวิลล่าของเรา
อื ม เอาละค่ะงั้นเราไปชมห้องแบบแรกกันเลยดีกว่านะคะ
ได้ครับ
ไปเลยค่ะให้พี่แผนนำเลยและที่คุณผู้ชมเห็นว่าตุ๊กตายาย่าน่ารักแบบนี้นะคะ ถ้าอยากจะพาคุณยายกลับบ้านด้วย จะถือว่าเราได้ร่วมทำบุญส่วนหนึ่งด้วยนะคะคุณผู้ชม เพราะว่าตุ๊กตายาย่านะคะ ส่วนหนึ่งของการซื้อหรือว่าการจำหน่ายนี่แหละค่ะ ก็จะมอบส่วนหนึ่งของรายได้ให้เป็นทุนการศึกษาของนักเรียนในชนบทด้วย ก็ถือว่าเราได้ร่วมทำบุญกันนะคะ แล้วก็พาคุณยายกลับบ้านค่ะ แต่ว่านอกเหนือจากตุ๊กตาคุณยายย่านี่แล้วนะคะ เห็นว่าข้าวของต่างๆที่เราใช้ภายในโรงแรมเนี่ย ก็จะออกแนวอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมด้วย
ใช่ครับ คือเราก็พยายามจะใช้ของทุกอย่างที่เป็นของพื้นเมือง เพื่อเป็นการ
ค่ะ
ส่งเสริม ไม่ว่าจะเป็นพวกของจากโครงการหลวง
อืม
หรือว่าจะเป็นของอะไรที่จากของพื้นเมืองบ้านๆนะครับ
ค่ะ
เราพยายามจะใช้อย่างนั้น
อืม จากบริเวณจุดเตียงนอนนะคะ มองออกไปเนี่ยเห็นในส่วนระเบียงค่ะที่สะดุดตามากคือเป็นเวิ้นแบบกว้างแบบนี้เลยนะคะ วิวสวยมาก เดี๋ยวออกไปชมนิดนึงได้ไหมคะพี่
ได้ครับ เชิญเลยครับ
Said to lose my life or lose my love. That's the nightmare I've been running from.
เชิญเลยครับ
ขอบคุณค่ะ เอาล่ะ นี่เรามาถึงห้องพักแบบไหนคะพี่แผน
อันนี้เป็นห้องพักสระศาลานะครับ หรือว่าอีกชื่อเรียกหนึ่งก็คือพูลวิลล่า
สระศาลา อืมห้องนี้พิเศษยังไงคะ
จะเป็น จะมีสระว่ายน้ำส่วนตัวสำหรับ
อ๋อ
คู่ที่อยากที่จะมีความเป็นส่วนตัวนิดนึงนะครับ เพราะว่าเวลามาอยู่พักที่นี่ก็จะ
ค่ะ
ได้มีสระว่ายน้ำส่วนตัว
จะบอกว่าเป็นสถานที่ที่เราไปครั้งเดียวแล้วเรารู้สึกโอ้โหติดอกติดใจอยากจะไปอีก
ใช่แล้วค่ะ
คือจะเป็นห้องที่ส่วนตัวนะคะแล้วชั้นสองเนี่ยก็จะมีสระว่ายน้ำของเราและจะมีห้องที่ให้เราพักผ่อนได้คุยสบายๆมองวิวทะเลเห็นด้วยอย่างนี้อืม
ค่ะ ใช่ค่ะ ก็มีสระว่ายน้ำของตัวเองด้วยนะคะ แล้วก็มีสระว่ายน้ำส่วนกลางที่ใหญ่มากๆเลยแล้วก็เดินลงทะเลเล่นน้ำทะเลได้อย่างสบายใจด้วยค่ะ
อืม ใช่ ใช่ค่ะ
เอาละค่ะ แล้วตอนนี้นะคะเราก็จะเดินสู่ด้านบนนะคะ เพื่อที่มาดูในส่วนที่เป็นสระ
ใช่ครับ
ส่วนตัวของห้องพักแบบสระศาลาหรือว่าพูลวิลล่านะคะ
อ่าที่เป็นข้อพิเศษก็คือสระน้ำเราอยู่ด้านบน
อื
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะอยู่ติดกับศาลาด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็สามารถที่จะลงน้ำแล้วก็ไปนอนพักได้โดยที่แบบว่าไม่ต้องผ่านห้องมันจะไม่สกปรกแล้วก็ข้างบนเนี่ยมันก็จะรับลมได้ดีกว่าด้วยก็สามารถที่จะ
มเราเดินขึ้นมา ค่ะ ค่ะ
นอนอยู่ข้างบนเล่นน้ำนอนได้ตลอดทั้งวัน
อืม ค่ะ ได้มานั่งแช่น้ำแบบนี้นะคะ แล้วก็สัมผัสบรรยากาศแบบร่มรื่นขนาดนี้เนี่ยหลงรักเลยค่ะ บรรยากาศที่นี่เข้าใจแล้วค่ะว่าทำไม Guest Destination ของเราพี่นิวพี่จิ๋วถึงประทับใจที่นี่แล้วก็แนะนำให้เรามาที่นี่นะคะ เพราะนุ้ยเองก็รู้สึกประทับใจเหมือนกัน ก็ถ้าอย่างนั้นขออนุญาตพี่แผนเลยละกันค่ะ คืนนี้นุ้ยขอนอนที่ห้องพักแบบพูลวิลล่าสักคืนหนึ่งได้ไหมคะ
ได้เลยครับ
สัญญาแล้วแผนอนุญาตแล้วนะคะ งั้นคืนนี้ค่ะ แน่นอนที่นี่จะเป็นของเราค่ะ แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวให้พี่แผนพาไปดูอีกจุดหนึ่งดีกว่า ซึ่งถือว่าเป็นความพิเศษอีกอย่างหนึ่งเหมือนกันคือสระว่ายน้ำอย่างที่บอกว่าใครชอบว่ายน้ำแล้วรู้สึกว่าอันนี้อาจจะเล็กไปนิดนึง อันนี้เหมาะกับการแช่น้ำเดี๋ยวเราจะลงไปดูสระว่ายน้ำด้านล่างกันนะคะ ว่าจะเหมาะสำหรับคนที่ชอบว่ายน้ำขนาดไหนนะคะเดี๋ยวตามไปดูกันค่ะ
ได้ครับ
ตรงนี้นี่เราเดินจากตรงห้องพักพูลวิลล่านะคะมาอยู่ตรงไหนของโรงแรมคะ
ครับ ตรงนี้เป็นส่วนหน้าของโรงแรมซึ่งเป็นส่วนคล้ายๆกับเป็นส่วนสอ่าส่วน Public ของโรงแรมนะครับก็จะมีเป็นื
อ ม
อ่าเป็นสระว่ายน้ำใหญ่สำหรับคนที่แบบว่าต้องการแบบออกออกกำลังกายจริงๆไม่ใช่แค่แบบว่าไปนอนพักเฉยๆเอ่อนั่งพักแช่เฉยๆใช่ครับ
ค่ะ อืม แช่เฉยๆค่ะ ก็ถือว่าว่ายได้เต็มที่ถ้าใครแบบอยากไม่ใช่แค่แช่น้ำมาว่ายตรงนี้ได้
ใช่ครับใช่
และในวันนี้นะคะนุ้ยต้องขอขอบคุณพี่แผนโรจนกรค่ะกรรมการผู้บริหารโรงแรมยาย่าหัวหินที่พานุ้ยแล้วก็แฟนๆรายการ The Destination นะคะเที่ยวชมบรรยากาศรอบโรงแรมเลยต้องบอกว่าสวยงามแล้วก็ประทับใจมากๆค่ะและแทนคำขอบคุณนะคะวันนี้นุ้ยก็มีเสื้อยืดน่ารักน่ารักจากรายการ The Destination ค่ะมอบให้พี่แผนด้วยนะคะ
มากครับ
ขอบคุณค่ะ
แล้วทางขอบคุณครับแล้วทางยาย่าเราก็อยากจะฝาก
อ๋อ
ตุ๊กตายาย่าให้ไปนะครับ
สัญลักษณ์เลยนะคะยายมาอยู่กับนุ้ยแล้วนะคะขอบคุณมากเลยนะคะ
<laughs> ครับ
ถึงเวลาร่วมสนุกตอบคำถามท้ายรายการลุ้นรับของที่ระลึกค่ะ คำถามวันนี้มีอยู่ว่า เมนูสุดโปรดของนิวจิ๋วที่ร้านน้องเมย์คืออะไร พิมพ์ดีหนึ่งตอบว่าปลาทูต้มเกลือ พิมพ์ดีสองตอบว่าส้มตำปูม้า แล้วส่ง เอส เอ็ม เอส กันมาที่ ศูนย์ แปด หก ศูนย์ เจ็ด หก ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ และนี่ก็คือเฉลยคำถามประจำสัปดาห์ที่แล้ว พร้อมรายชื่อผู้โชคดีค่ะ
วันนี้นะคะนุ้ยพาคุณผู้ชมมาสัมผัสความประทับใจตามรอยของพี่นิวพี่จิ๋วเดอะสตาร์กันแบบเต็มอิ่มเลยนะคะได้ไปทานอาหารอร่อยๆที่ร้านน้องเมย์แล้วก็มาชมที่พักสวยๆที่โรงแรมยาย่าหัวหินกันอีกด้วยค่ะต้องบอกเลยว่าประทับใจมากจริงๆนะคะแล้วก็ฝากบอกไปยังพี่นิวพี่จิ๋วด้วยค่ะว่าถ้าคราวหน้ามาเที่ยวที่นี่อีกเนี่ยชวนนุ้ยด้วยนะคะขอมาด้วยคนค่ะแล้ววันนี้นะคะก็หมดเวลาของรายการ The Destination ประทับใจที่ปลายทางแล้วล่ะค่ะวันอาทิตย์หน้า สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีกลับมาติดตามชมกันได้ใหม่นะคะทางสถานีข่าว ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ที เอ็น เอ็น ยี่สิบสี่ ค่ะคุณผู้ชมก็อย่าลืมนะคะหาโอกาสไปท่องเที่ยวเก็บเกี่ยวความประทับใจกันเยอะๆนะคะวันนี้ลากันไปด้วยบรรยากาศสวยๆริมทะเลชายหาดหัวหินค่ะสวัสดีค่ะ
ก็นิวจิ๋วนะคะอยากฝากถึงชาวไทยทุกๆคนนะคะ ให้ไปท่องเที่ยวประเทศไทย เพราะว่าเมืองไทยยังมีอะไรๆที่น่าสนใจอีกเยอะแยะเลยค่ะ
ใช่ค่ะ ยังมีที่ท่องเที่ยวแหล่งท่องเที่ยวที่บางครั้งเป็น unseen นะคะ ก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยหาแบบว่าแหล่งตรงไหนที่เรายังไม่ได้ไป แล้วก็แบบว่าไปดูกันให้เห็นเต็มตาค่ะว่าสวยอย่างที่เขาล่ำลือกันหรือเปล่าค่ะ
The Destination.